มันมักดูกี่ล่ะ Oh, schön, ja. ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ายายบีพามาเลาะป่าพี่น้อง มาฮอดมาเก็บกระเทียมป่าจ้าพี่น้อง อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย อย่างงามเลยจ้า Ich will mir erstecken. จ้ามาพี่น้องมาเก็บต่อพี่แม่นเบิดพี่น้องพี่ แม่นจ้ะเก็บพี่น้อง เทียมป่าจ้ะ หมู่ก็บังคับให้หวีตัดเอาเด้อว่าซั่นอย่าดึงว่าซั่น หมู่ก็ได้พี่น้อง ฉันตัดเอาฉันบ่ได้อันนี้ดอก งามมากจ้ะพี่น้อง อุ้ยขออภัยจะสะดุด บ่รู้ว่าสิเก็บอันใดเลยจ้าวันนี้พี่น้องมันหลายจ้า เด้อเก็บกระเทียมกับยายบีจ้า เก็บกระเทียม ตรงนี้มันโดนแดดพี่น้อง มันโดนแดดจ้า มาพี่พี่น้องพี่แม่นหมดเลยจ้าพี่ ถ่ายรูปจักหน่อยแหน่เนาะ เทียมป่าแม่นหมดเลยจ้านี่ เทียมแม่นหมดจ้าพี่น้อง จ้า เพียเต็มป่าเลยพี่น้อง หมู่ก็หวีตัดเอาเด้อตัดเอาเด้อซั่นเพียพี่น้องพูนลงไปพุ่นแม่นหมดจ้า แม่นหมดกระเทียมป่าหมดพุ่นยาวไปพุ่นพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้า พาพี่น้องมึงไม้มาเก็บจ้าพี่น้องวันนี้ ทางฉันบ่มีเป็นหยังว่าติพื้นเอิ่น พื้นที่มันบ่อั่นเอ่ออิหยังบ่ล่ะหมู่เพิ่นบอก พื้นที่มันบ่อั่น มันคากว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็น หินเป็นหยังนี่ล่ะเขาเจ้าบอกเนาะ จ้าพี่น้อง เก็บยาวๆไปพี่น้อง หมู่ก็ท่าข้อยก็ฟ้าวนำหมู่พี่น้อง อ๋อพี่น้อง แต่ว่าเมียเพิ่นขึ้นไปเก็บอีกอยู่จ้าเมื่อกี้นี่ จ้าพี่น้อง เก็บเอาได้ดอกพร้อมพี่น้องดอกมันจ้า ได้ดอกพร้อมได้ดอกพร้อม งามเลยจ้าพี่น้องเด้ เพิ่นเอาแต่ดอกอ่อนเพิ่นเอาอ่อนๆพี่น้องเพิ่นเอาแต่ต้นน้อยๆจั่งซี้น่ะ เราเอาต้นใหญ่พี่น้อง เพิ่นว่ามันแซ่บกว่าว่าซั้นเพิ่นว่า ตัดเอาเด้อตัดเอาเด้อซั่น ปีหน้าบ่ได้กินอีกเด้อซั่นเขาบ่ตัดว่าซั่นพี่น้อง เขาเจ้าก็หวงป่าเนาะฝรั่งเนาะ หวงป่าหวง บ้านหวงเมืองเพิ่นคือกันจ้า ขนาดมันเป็นของธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ จ้า แม่นหมดเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพุ่นโอ้ถ่ายรูปก่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยจ้า แม่นหมดจ้า แม่นหมดจ้า ฮัลโหล ไปออกกำลังกายพี่น้อง ออกกำลังกาย หมู่เขาบ่พวกฉันหมดแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง มันคนมา แล้ว เขาเอาต้นใหญ่ๆพี่น้อง เจ้างวดหน้ารู้หม้องแล้วจ้ารู้หม้องสิพาทอซันเพิ่นมาเอา บ่ไปรบกวนแตงกี้เพิ่นจ้า พี่พี่น้องงามบ่ อ่อนรวยสวยเลยเนาะ จ้า แม่นจ้ะ เดี๋ยวสิฮ้องบอกเพิ่นอยู่ว่าเดี๋ยวท่าจักหน่อยก่อน มันกำลังออกดอกพี่น้องอาทิตย์หน้าพอดีเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ดอกมัน ดอกมาเก็บเอาดอกมันไปผัดนะพี่น้องเนาะ ก็ตาไปพี่น้อง เดี๋ยวสะอ่อนจ้ะ อันนี้คือผักนอกเหรอพี่น้องนี่ คือผักนอก พี่แม่นเบิดพี่น้องเลย ปวดโพบ่จ้า พอดีเลยไปคั่นส้มจ้า ส้มพี่น้อง นี่ก็ดอกมันพี่น้อง ดอกมันจ้ะ เก็บยาวๆไปเลยพี่น้อง พี่พี่น้องงามๆนะจ้ากระเทียมป่า ดงกระเทียมจ้า ไปถือกล้องมือเดียวพี่น้องมันอยู่ยากจ้ะ ยาก เป็นดอกงามงามพี่น้อง เป็นดอกงามจ้ะ เสียงเดียวบ่มีเห็ดขึ้นพี่น้อง เห็ดมาเร็ว ฟังกี้โมเมนต์ ไตมินุตนอกไตมินุตนอก มูนบอกทุกอย่างโอเคบ่โอเค ทุกอย่างโอเคบ่ซั่นกูดกูดซั่นเฮาฟ้าวนำเพิ่นเนาะพี่น้องเฮามางวดหน้าเฮารู้หม้องแล้วเฮาบ่ นั่นนำเพิ่นดอกจ้ะ ย่างเข้ามาแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อเก็บกระเทียมยายหวีพี่น้อง <laughs> จ้ะพี่น้อง ฉันปาดเอาพี่น้อง บ่ได้บ่งามบ่ได้บ่ขาวๆเนาะ พี่ พี่น้องแม่นเบิดเลยจ้ะพี่ ลงไปพุ่นพูนเขียวๆพุ่นมาเด้อจ้ามาเด้อ เทียมป่าจ้ะพี่น้อง หมู่เขาเก็บงามเพราะว่าเขาบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้ฉันเนาะ จ้ะพี่น้อง เป็นธงลงไปพุ่นเลยจ้าพี่น้องพุ่น ยาวๆลงไปพุ่นพี่น้องเลย สุดยอดเลยจ้า <laughs> หมู่ก็จะมาจอบเบิ่ง วีดึงเอาหรือวีตัดเอา จ้ะพี่น้อง ที่ล่างก็อยู่น้ำเขาพี่น้องเรียนบอลเรียนไม้อยู่ จ้ะ คนมายางหลายหลายมันเป็นวันหยุดพี่น้อง อุสตรันพี่น้อง อุสตันจ้ะ จ้าพี่น้องโอเคนะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมรับฟังนะพี่น้องเด้อ ฝากไว้น้ำแน่จ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้า ขอบคุณตั้งกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า คนเราก็อยากเมียหอดบ้านเลยพี่น้องอันนี้ พอปลากระเทียมเนาะ เก็บเอาเก็บเอาจ้ะ ไปพี่น้อง